พี่สั่งของมาจากดาร์คเว็บ
นี่
ใส่ไปเลย นี่แน่ อี อะไรกะโตอะไรกะเตเย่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 ไปเล่นสงกรานต์กัน
พร้อมแล้ว
เย้
โอ้โหอีหนูนั่งอยู่กันหลังรถกระบะเต็มเลย20 กว่าคน
เขาพูดว่าอะไรนะคะ
พี่ได้ยินว่า หลังรถเราคนเยอะเรามี1 2 3 4รวมกันได้ก็4เองนะ
อ๋อคนเยอะตรงไหนอะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พี่สาววันสงกรานต์ปีเนี่ย พี่สาวอ่ะน่าจืดไปนะเนี่ยเดี๋ยวชินจังเนี่ย
จืดเหรอ
จะทาแป้งนี้ให้ด้วยความรักนี่ดู
โอ้โห ล้างมือยังเนี่ยก่อนเล่นอ่ะ
ไม่ได้ล้างเล่นกับแพนด้ามาด้วย
เสียงใครอุ้ยอุ้ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยเฮ้ย ทำอะไรกันอะเฮ้ยแพนด้า
มาเอาแก้วมา นี่แน่
วาดทรงแบบเนี้ยรูปหัวใจแน่เลย
ไม่ใช่มันเป็นรูปก้นนะ
ก้นชินจังเหรอ
ใช่แล้ว
ไปไหนกันน่ะสงกรานต์ไม่เห็นชวนกุ๊กกุ๊กเลยอะกุ๊กกุ๊กนอนเหงาอยู่ในบ้านคนเดียวอะดีนะได้ยินเสียงอะ
อ๋อ ก็ไม่ได้วางแผนจะไปไหนหรอกก็นั่งคุยกับชินจังก่อนไง ก็เห็นกุ๊กกุ๊กทำงานอยู่ในบ้านอ่ะก็เลยไม่อยากรบกวน
เฮ้ยนี่มันรถของพี่มาริโอกิ๊กผีของพี่แสงนี่
กิ๊กก็ผีเผลออะไรไม่มีก็เขาเอารถมาทิ้งไว้ที่บ้านเราอ่ะเราก็ต้องใช้สิอีกอย่างนะน้ำมันเต็มถังรถเลย
เฮ้ยอย่างนั้นนะพี่แสงเราอะไปนั่งหลังรถกระบะเล่นกันดีกว่า
เอ้ย ไม่ใช่แค่นั่งหลังรถกระบะนะนี่พี่สั่งของมาจากดาร์คเว็บ
หุยนี่มันแป้งดินสอพองนี่เฮ้ยกุ๊กกุ๊กอะอยากได้เอามาเล่นพอดีเลยอะ เดี๋ยวนะแต่กุ๊กกุ๊กว่ากลิ่นมันแปลกๆอะค่ะมันไม่เห็นเหมือนกลิ่นดินสอพองที่เคยเล่นเลยอะมันกลิ่นแบบไม่ไหม้อะ
งั้นเหรอ ไม่ไหม้เหรอ
อันนี้อะไร
ของใหม่นะ
เหรออันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้น้ำอบไง
ฉุนมากอะ
เอ้าก็อันเนี้ยมันหอมแบบ 300% ไงมันก็เลยหอม
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยงั้นก็ใส่เลยพี่แสงเร็วๆเราอะมาทารถดีกว่า เร็วๆเร็วก่อนไปเล่น เอ้ยหอมมากเลยนะ ไป
พอละพอละพอละ
พี่แสงมนุษย์เลย
ฮะ
เป็นมนุษย์คนไงคะ
อ๋อ โอ้โห
เป็นไง
ทำไมมันไม่ขาวอ่ะ หนาวๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่โดนสาดน้ำเลยหนาวแล้วเหรอ
ขนลุก
เขาไม่มีอะไรหรอกไปทาดีกว่าพี่แสงไปเลยไปเลย
งี้
ใส่ไปเลยนี่แน่ อี อะไรกะโตอะไรกะเตเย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 โยโยโยยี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 เฮ้ยพี่แสงเราไปเล่นกันดีกว่าก่อนจะมืดเร็วรีบๆไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
เย้ไปเล่นสงกรานต์กัน
พร้อมแล้
เย้ ไปเล
ว
ย อ้าว โอ้ยพี่แสงลมเย็นมากเลยอะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเราจะได้รถใครเนี่ย
วันนี้คนต้องเยอะแน่ๆเลย่
ใช
ไปกัน
โอ้ยระวัง
A few minutes later.
พี่แสงทำไมไม่มีคนเลยคะ
โอ้ยเดี๋ยวนั่งรอจนหาวแล้วเนี่ย
โอ้
ไปบนหน้าหลุดหมดยังอ่ะ
ยัง
หรือว่าเราต้องเปลี่ยนเส้นทาง
เปลี่ยนเส้นทาง
ใช่ เราต้องไปแหล่งที่คนไปท่องเที่ยวเยอะ
โอ้ โอเคงั้นเข้าไปในเมือง
ๆ
แต่ก่อนจะเข้าในเมืองเราต้องไปทางลัดก่อน
ทางลัดเหรอ
ใช่
ทางไหนอะ
ทางลัดนี้นะพี่แสงยังไม่เคยไปหรอกค่ะ
จริงเหรอ
งั้นเราไปทางลัดกันดีกว่า
โอเคมันจะถึงเร็วกว่าใช่ไหม
โอเค ใช่ไปเลยทางลัดทางขวาไปเลย
15 minutes later.
โอ้คนอยู่หลังรถเป็น20 กว่าคนนะ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะคะ
อะไร20 กว่าคน พี่ไม่ได้ฟังอ่ะมันแต่ดูว่ามีคนไหม
เหรอ เมื่อกี้แกงป้าเขาพูดว่าอะไรนะคะมีคนอยู่บนอะไรนะ
ชิจังได้ยินอะไรหลังคาหลังคา
หลังคา
มีคนบนหลังคา
หลังคาเหรอ
ไหน
เขาหมายถึงหลังคาบ้านเขาหรือเปล่า
โอ้
เกี่ยวอะไรกับเราหรอ
ไม่เกี่ยวหรอก
โอ้ยทำไมมันเงียบขนาดนี้เนี่ย
โอ้นี่ขนาดผ่านบ้านคนทางลัดยังไม่มีคนเลยเหรอ
เฮ้ยคน
เฮ้ยใครขี่คอกันฮะ
พี่แสงเขาพูดว่าอะไรนะคะ
พี่ได้ยินว่าอะไร ขี่คออ่ะ
ใครขี่คอเนาะไม่มีใครขี่คอนะคะ
แต่กูเลิกเอามือมาวางบนไหล่พี่ได้ไหม
ฮะ
กลัวล้มก็นั่งข้างล่างสิ
อ๋อไม่ได้วางบนไหล่เลยนะ
โคตรหนักเลย
จริงเหรอหนักคอเหรอ
โอ้
เมื่อกี้เขาโหโหอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ว่าแต่ทางลัดกุ๊กกุ๊กเนี่ยมันไกลกว่าไปทางปกติอีกนะ
อ๋อไกลมากเลย โอ้ย โอ้ยทำไมหนาวอากาศเย็นแปลกๆอ่ะ
พี่ก็ปวดคอมากเลยเนี่ยโอ้ยรู้สึกเที่ยวไม่สนุกแล้วอะ
หรอ
ชินจังคอเคล็ดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะทำไมอะ
โอ้โหลั่นแล้ว
เจ็บคอกันหมดเลยเหรอ
อ๋อ
โอ้
อ้าว
โห
โอ้โหไอ้หนูนั่งอยู่กันหลังรถกระบะเต็มเลย20 กว่าคนเนี่ย
เขาพูดว่าอะไรนะคะ
พี่ได้ยินว่า หลังรถเราคนเยอะเรามี1 2 3 4รวมกันได้ก็4เองนะ
โอ้คนเยอะตรงไหนอะ
โอ้
ทำไมมีแต่คนบอกว่าคนเยอะอะแปลกจัง โอ้ โอ้ยโอ้
ได้ยินสิ
โอ้
โอ้
อะไรอะโอ้ยพี่แสงไปไงบ้าง
ไหนบอกว่าจ้างคนขับรถมาดีไง
นั่นน่ะดิเฮ้ย แล้วทำไมเบรกแรงแบบเนี้ย
โอ้ยเจ็บไม่น่าเหยียบ
มันอันตรายมากเลยนะคนขับรถเฮ้ยชินจังไปดูสิ
เขาบอกว่ารถเสีย
เดี๋ยวชินจังไปเคลียร์เอง
เอาไป
ไปเคลียร์เลยรถส่งรถเสียได้ยังไง
ลงดีๆนะ อย่าโดด
หมาหอนเหรอ
อะไรเนี่ย
คนขับรถอ่ะเขาบอกว่ารถเสีย แล้วก็วิ่งไปเลยอ่ะเขาไม่อยากรับผิดชอบอ่ะ
รถเสียเหรอ
แล้วใครจะขับอ่ะ
ขับเป็นไหม
ซ่อม ไม่เป็นซ่อมก็ไม่เป็นด้วย
กูก็ขับรถกระบะไม่เป็นน่ะเอ้ย
พี่มาริโอไม่อยู่
ชินจัง
โอ้โห
โอ้
โอ้กูจะยังไม่ต้องพูดไม่ต้องไปฝากเลย
ชินจังชอบขับรถของเล่นนะ
ช่วย
ไม่เหมือนกันล่ะ
เฮ้ยทำยังไงดีอะเฮ้ยงั้นน่ะเราอะก็ลงไปรอก่อนเถอะค่ะ
แล้วก็กูอะโทรเรียกช่างมาด้วย
อ๋อ โอเค โทรเบอร์โทรเรียกช่าง
เฮ้ยตรงนู้นมีของเล่นอ่ะพี่ไปรอตรงนู้นนะ
อ๋อโอเคค่ะ
ชินจังไปด้วยสิ
มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ โทรเรียกช่าง แล้วโทรหาช่างมันเบอร์อะไรอะ1150 1112นี่มันเบอร์พิซซ่า191เหรอ เฮ้ย search Google ก่อนแล้วกัน ช่าง ซ่อม รถ
ว่าแต่ก็แปลกๆอยู่นะพี่กุ๊กกุ๊ก
แปลกยังไงคะ
ระหว่างทางเราขับรถมาทำไมชาวบ้านบอกว่า เห็นคนอยู่เต็มหลังรถเราล่ะ บางคนก็บอกว่าเห็นเป็น20 คนบ้างก็ว่าเห็นอยู่บนหลังคารถด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่มีทั้งอยู่บนหลังคา มีเป็น20 คน มีคนเต็มรถ
อืม
เฮ้ย พอย้อนกลับไปดีๆ มีบอกว่าเกาะคอด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย แล้วที่พี่แสงบอกว่าเจ็บคอล่ะ
เคยเห็นหนังเรื่องนึงอ่ะที่มีผีเด็กขี่ไหลอยู่พี่กุ๊ก
เฮ้ย เราจะขี่ได้ยังไงอะ
ไม่รู้สิ
ก็รถนี้ รถ <gasps> ของพี่มาริโอที่เพิ่งเสียชีวิตไปไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย หรือว่ามันเกี่ยวจากอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
หรือรถ ลองหาดูดิ
ก็ไม่มีอะไรนี่
เฮ้ย ขวดนั่นน่ะมีอะไรแปลกๆอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย ขวดนี้คุ้นๆไหมกุ๊กกุ๊ก
ขวดยาพิษเหรอ
เนี่ยพี่เคยเห็นในดาร์คเว็บอะไอ้น้ำขวดแบบเนี้ย มันเป็น น้ำยาสกัดของน้ำมันผีพายเอามาทำน้ำอบน้ำหอมอะ
น้ำมันผีพาย
เออ ว่าคุ้นๆแต่เมื่อกี้ละสักพักแล้ว
แล้วทำไมไม่ทักแล้วนี่อะไร
มันขายเป็นคู่พี่กุ๊กกุ๊ก มันขายเป็นเซตคู่กับกระดูกขี้เถ้าของผีตายโหงอะ
กระดูกขี้เถ้าผีกับน้ำมันผีพาย
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่าที่เราทารถนี้ มันจะทำให้มีผีมาเต็มป่าช้า
เฮ้ยไม่ใช่ผีเต็มป่าช้าผีเต็มรถพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยมึงอยู่ไม่ได้แล้วไปได้เร็วๆเลย